أجمل فرحة هي يوم فرحكوا ده شيء أكيد، ذكريات الليلة دي حضرة مش ممكن تغيب، إحساس اليوم ده مين فيكم ينسى، على طول تجمعكوا أحلى حياة. أجمل فرحة في حياة كل ليلة، حلوين والله ما شاء الله، يا سلام يا سلام ما تباركوا يا أهل الله.
ท่านผู้ชมครับ รายการคุยสบายๆสไตล์อามีนวันนี้ ผมดุลชัยนันทวารี ขออาสาพาท่านผู้ชมมารู้จักสัตว์ปีกชนิดหนึ่งที่อยู่คู่กับเรามาตลอด แต่เราอาจไม่ได้เคยสังเกต และไม่เคยเห็นคุณประโยชน์ของมัน นั่นก็คือ นกพิราบนั่นเองครับ นกพิราบเป็นนกพื้นบ้านซึ่งได้รับการเพาะเลี้ยงด้วยวัตถุประสงค์ต่างๆกันมามากกว่า 3,000 ปี ในประเทศไทยนกชนิดนี้เดิมอาศัยอยู่ตามท้องไร่ท้องนา ซึ่งต่อมาก็ได้ปรับตัวเข้ามาอยู่ในเมืองตามอาคารบ้านเรือน นกพิราบนั้นมีความสามารถในด้านการบินมากครับ มีคนบางกลุ่มนิยมเพาะเลี้ยงและคัดเอาความสามารถในการบิน เพื่อแข่งขันการบินทนบินเร็วนั่นเองครับ และนี่แหละคือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้ ผมจะพาท่านผู้ชมไปพบกับคุณยูซุฟบุญชม ผู้เพาะเลี้ยงนกพิราบ
قولوا ما شاء الله يا رب تعيشوا أحلى سنين، قولوا ما شاء الله ويا محلى زوجين صالحين، ربنا يجمعكم ويا بعض في الجنة، ربنا يجعلكم طول العمر متفاهمين. أجمل فرحة في حياتي.
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมอยู่กับคุณยูซุฟบุญชม หนึ่งในผู้เลี้ยงนกพิราบ แข่งความเร็ว นกพิราบนี้ มีความเป็นมาอย่างไร น่าสนใจอย่างไร และมีเสน่ห์อย่างไร เรามาพบกับคุณยูซุฟบุญชมครับ คุณยูซุฟครับ อัสสลามุอะลัยกุม
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
คุณยูซุฟสบายดีนะฮะ
อัลฮัมดุลิลลาห์ครับ
แรงจูงใจที่อยากมาเลี้ยงที่เลี้ยงอยู่เนี่ยเป็นยังไงมาดั้งเดิมเป็นยังไง
คือ ตั้งแต่เด็กๆก็คือเห็นน้าๆเขาเลี้ยงกัน
ฮะ
เห็นไอ้เขาปล่อยบินแล้วก็มันก็กลับเข้ารังเข้าบ้านเอาไปปล่อยที่ไหนก็กลับบ้านได้
อืม
บางทีเขาไปหนองจอกไปอะไรเขาก็เอาไปแล้วก็ปล่อยกลับมาเราก็เห็นมันน่าสนใจไงทำไมมันถึงกลับได้
นั่นน่ะสิทำไมมันถึงกลับบ้านได้ ซึ่งผมเท่าที่ผมทราบมาเนี่ยเหมือนกับว่าเป็นนกชนิดเดียวใช่ไหมที่
อืม
ออกนอกกรงไปแล้วเนี่ยกลับไปอยู่บ้านเดิมของตัวเอง
ก็น่าจะเป็นชนิดเดียวนะที่ว่าสามารถบินได้ ห่างจากบ้านเป็นร้อยๆกิโลก็สามารถกลับได้
ร้อยกิโล
เป็นร้อยกิโลถ้าต่างประเทศเขาแข่งกันเป็นพันกิโล
โอ้โห
ไม่ใช่แค่ร้อยแต่บ้านเรานี่ไกลสุดก็ประมาณ700-800
นั่น
โลสุไหงโกลกอะไรพวกเนี้ย เชียงใหม่เชียงรายแม่สาย จับ GPS ตรงจากจุดปล่อยมาถึงบ้านเราเนี่ย
พูดถึง GPS เนี่ยนกมี GPS เหรอคุณยูซุฟ
ถ้าตามความคิดผมสันนิษฐานว่ามันสามารถจับทิศทางกลับบ้านได้
จริงๆแล้วมันใช้อะไรที่นักวิทยาศาสตร์เขาพูดถึงกัน
คือ ถ้านักวิทยาศาสตร์เขาว่ามันใช้หัวสมองมันเนี่ยมันสามารถจะไปจูนกับสนามแม่เหล็ก
สนามแม่เหล็กโลกเนี่ยนะ
ครับแล้วก็สามารถจับทิศกลับบ้านได้ผมว่าอัลเลาะห์ให้กับมันเพราะมันเป็นนกเดียวที่กลับบ้านได้
อัลลอฮ์พระผู้เป็นเจ้าเนี่ยนะให้กับมันเนี่ยนะ
พระผู้เป็นเจ้าให้กับมัน ให้ความสามารถพิเศษกับมัน
มีเสียไหม GPS เสียไหม
หมายถึง มีสิครับถ้าเกิดว่าอย่าง
มี
มันจะมีอยู่ครั้งหนึ่งอ่ะ ที่อินโดหรือว่าที่ไหนแผ่นดินไหวเนี่ย
ครับ
แล้วมันแข่งระยะไกลบึงกาฬ
จังหวัดบึงกาฬ
นกไม่ ฮะนกไม่สามารถกลับได้สักตัวในวันแรก
อันนี้คุณยูซุฟครับผมจำได้ว่านักวิทยาศาสตร์เคยบอกไว้ว่า
ครับ
ขณะที่เกิดแผ่นดินไหวเนี่ย
ฮะ
คลื่นสนามแม่เหล็กโลกมีการเปลี่ยนแปลง
ผมก็ว่าน่าจะเป็นประเด็นนั้นแหละ
มันจะสั่นไหว พอสั่นไหวปั๊บนกขณะที่บินนี่คงจะไอ้ที่รับคลื่นแม่เหล็กโลกเนี่ย
ไอ้คลื่นที่มันจับสัญญาณอาจจะจับผิดแล้วก็บินผิดทิศทางไปแต่ว่าไม่ใช่ว่ามันจะกลับไม่ได้นะ
แต่กลับได้
แต่ว่า วันหลัง
การที่เราจะเอานกเนี่ยมาเลี้ยงผมจะใช้คำว่าเป็นนกพิราบสื่อสารได้ไหม
นกแข่งเป็นนกแข่งเลยเพราะเดี๋ยวนี้เขาไม่ใช้สื่อสารแล้วเขาใช้แข่งอย่างเดียวถ้าสมัยก่อนนะเขาใช้ในการสื่อสาร
แข่งความเร็ว อ๋อ
อย่างทหารอย่างพวกที่เขาขายข้าวลงสีนี่เขาจะใช้นกพิราบ
อือฮึ
เวลาเขาจะไปเช็คราคาข้าวเอานกไปด้วย พอเขารู้ราคาปุ๊บเขาก็ปล่อยกลับมาบ้าน
อืม
أجمل فرحة في حياة كل ليلة.
أجمل فرحة في حياة كل ليلة، حلوين والله ما شاء الله، يا سلام يا سلام ما تباركوا يا أهل الله. حلوين والله ما شاء الله، يا سلام يا سلام ما تباركوا يا أهل الله. انتوا على سنة نبينا جيتوا وكتبتوا الكتاب، وإحنا طايرة الفرحة بينا، والليلة دي القلب داب، إحساس اليوم ده مين فيكم ينسى، على طول تجمعكوا أحلى حياة. أجمل فرحة في حياة كل ليلة.
ผมจะใช้คำว่าเป็นนกพิราบสื่อสารได้ไหม
นกแข่งเป็นนกแข่งเลยเพราะเดี๋ยวนี้เขาไม่ใช้สื่อสารแล้วเขาใช้แข่งอย่างเดียวถ้าสมัยก่อนนะเขาใช้ในการสื่อสาร
แข่งความเร็ว อ๋อฮะ
อย่างทหารอย่างพวกที่เขาขายข้าวลงสีนี่เขาจะใช้นกพิราบ
อือหือ
เวลาเขาจะไปเช็คราคาข้าวเขาเอานกไปด้วย พอเขารู้ราคาปุ๊บเขาก็ปล่อยกลับมาบ้าน
อืมคนที่บ้านรู้แล้ว
คนบ้านรู้ว่าอ่ะวันนี้ราคาเท่านี้ซื้อเท่านี้ขายเท่านี้
อ๋อ
เป็นอย่างนั้นสมัยก่อนเขาทำกันอย่างนี้
นกต้องอาศัยทิศด้วยไหมอาศัยว่า บินแต่โดยทั่วไปนี่นกพิราบบินกลางวันใช่ไหม
กลางวันกลางคืนไม่บิน
อาศัยดวงดาวไม่ได้ต้องดูดวงอาทิตย์
สำคัญที่สุดเลยคือดวงอาทิตย์
เหรอ
ถ้าปล่อยในสภาพที่ว่าครึ้มตอนเช้าๆเนี่ยดวงอาทิตย์ไม่ขึ้นเนี่ย
ฮะ
ส่วนใหญ่จะหลงทิศ กลับช้า แต่ถ้า
อืม
ดวงอาทิตย์ขึ้นปกติเนี่ยปล่อยมานี่ไม่มีผิดเวลา
อืมเป๊ะเลยผมได้ยินว่านกพิราบ
เป๊ะ ฮะ
มีน้ำนม
มี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนกเป็นสัตว์ปีกมันจะมีน้ำนมได้ยังไง
มันจะมีนมสมมุติว่ามันฟักมาเนี่ยใกล้ๆวันจะออกเนี่ยตัวพ่อแม่มันเนี่ยมันจะกลั่นอาหารที่มันกินเข้าไปแล้วกลั่นเป็นนมลักษณะคล้ายๆนมเป็นน้ำเหลืองๆเพื่อป้อนลูกที่มันออกใหม่ตัวเล็กๆเนี่ยคือเล็กๆเนี่ยมันไม่สามารถจะกินพวกอาหารเม็ดอาหารอะไรได้แม่มันจะป้อนแบบเนี้ย
ฮะ ครับ ฮะ อือฮึ
ในกระเพาะมันจะเป็นนมเหลืองเลยถ้าป้อนเข้าไปเราจะเห็นเลย
คือแม่จะอ้าปากแล้วก็เอาน้ำนมตัวเนี้ย
ป้ อนเข้าไปให้ลูกกิน
ป้อนให้ลูกกิน
ทั้งพ่อทั้งแม่นั่นแหละ
ที่เขาเรียกว่านม
นมเราให้กับมันทั้งนั้นแหละ
นะ
ไม่งั้นมันทำไม่ได้หรอก
แล้วศัตรูทางธรรมชาติมันอย่างเช่นเหยี่ยวอย่างอะไรเนี่ยมันบินบินซ้อมๆเนี่ยเหยี่ยวมานี่มันจะหลบหลีกเป็นไหม
มี ก็ มันจะรู้เลย <laughs> วิ่งเข้ากรงเลยถ้ามันเห็นเนี่ย
เลอ
โดยธรรมชาติเลยแต่ถ้ามันบินฝูงใหญ่แล้วเหยี่ยวมันนั่นมันบินไปล้อมเหยี่ยวนะเหยี่ยวหนี
อะ
มีเหมือนกันถ้านกมันแข็งแข็งมันฟิตแล้วอ่ะ
มี คือไม่กลัว
ไม่กลัว
พออย่างนี้แล้วเนี่ยเวลานกบินแข่งขันอย่างเงี้ยเราเองเนี่ยเคยได้รางวัลไหม
ก็มีได้อยู่บ่อยๆคือได้ถ้วยได้อะไรเงี้ย
เหรอ ถ้วยอย่างที่เห็นนี่คือ
อันนี้
อย่างถ้วยนี้
ใบนี้มันเป็นถ้วยที่หนึ่งหนองคาย
ที่หนึ่งหนองคาย
ของ พระองค์เจ้าโสมสวลีแล้วมั้งฮะ ถ้าจำไม่ผิดนะแต่ว่าหลายปีแล้วไป
หลายปีแล้ว
ฮะที่หนึ่ง นครพนม อันนี้ถ้วยในหลวง
ถ้วยในหลวง
ถ้วยพระราชทานเนี่ยของมัน
จริงๆแล้วได้ถ้วยนี้ดีใจไหม
ก็เป็นความภูมิใจนะถ้าคือนกแข่งเนี่ย
ครับ
ไม่สามารถจะกำหนดได้หรอกว่ามันจะมาหรือไม่มาจะอะไรคือเรามีหน้าที่ทำของเราให้พร้อมที่สุดดีที่สุดแต่ว่าความสำเร็จนี่คือตะวักกั้นอย่างเดียวเลย
นั่นคือ เรารับผิดชอบในหน้าที่
ถูกต้อง
หน้าที่เราต้องบำรุงฟูมฟัก
เลี้ยงมันให้ดีที่สุด ใช่ซ้อม
ใช่ไหมฮะต้องซ้อมให้ดีแต่ถึงเวลาปล่อยแล้วเนี่ยฝากไว้กับพระเจ้า
ใช่ ฝากไว้กับพระเจ้า
เท่านั้น
เท่านั้น
การเพาะเลี้ยงนกพิราบเราสามารถจับคู่ผสมพันธุ์ได้เมื่ออายุประมาณ 6-8 เดือน สามารถออกไข่และฟักไข่ได้ลูกมาตลอดปี อาหารของนกพิราบก็คือเมล็ดธัญพืช อาทิข้าวเปลือก ข้าวฟ่างข้าวกล้อง ข้าวโพด ถั่วเขียวถั่วเหลืองถั่วแดง
For all the times I made you
สภาพภายในกรงนั้นจะต้องแห้งไม่เปียกชื้น อากาศถ่ายเทได้สะดวกแดดสามารถส่องลงมาได้ถึง
Sacrificed, oh, if I أجمل فرحة في حياة كل ليلة، أجمل فرحة في حياة كل ليلة، حلوين والله ما شاء الله، يا سلام يا سلام ما تباركوا يا أهل الله، حلوين والله ما شاء الله، يا سلام يا سلام ما تباركوا يا أهل الله، انتوا على سنة نبينا.
ท่านผู้ชมครับนอกจากคุณยูซุฟบุญชมแล้วยังมีผู้เชี่ยวชาญด้านการเลี้ยงนกพิราบอีกท่านหนึ่งซึ่งจะมาให้ข้อมูลกับเรา คุณรอฟิกีวงศรพิธีกรภาคสนามของเราอีกคนหนึ่งพร้อมแล้วครับที่จะพาไปเจาะลึกเรื่องนกพิราบกัน ไปชมกันเลยครับ
ينسى على طول تجمعكوا أحلى حياة، أجمل فرحة في حياة كل ليلة، حلوين والله ما شاء الله، يا سلام يا سلام ما تباركوا يا أهل الله، حلوين والله ما شاء الله، يا سلام يا سلام ما تباركوا يا أهل الله.
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ผมรอฟิกีวงศรนะครับแขกรับเชิญวันนี้เนี่ยเป็นชื่อคุณไซนานอามีนเราจะมาพูดคุยถึงเรื่องนกพิราบครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
สำหรับเรื่องนกพิราบเนี่ย โดยรวมแล้วคนจะรู้จักนกพิราบ ที่อยู่ตามวัดตามทุ่งนาแล้ววันนี้เนี่ย คุณไซนานอามีนจะ จะมาชี้แจง จะมาพูดคุยเรื่องเกี่ยวกับนกพิราบให้เราฟัง ทำไมถึงมาเลี้ยงนกพิราบฮะ
เพราะ ชอบที่นกพิราบมัน รักบ้านเราไม่ปล่อยที่ไหนมันก็กลับบ้าน
จากเดิมนี่เลี้ยงนกพิราบกี่ตัวครับ
ตอนแรกๆเลี้ยงประมาณ10 ตัวครับ
10 ตัว จากเดิมเนี่ยที่เริ่มเลี้ยง10 ตัวเนี่ย เลี้ยงมาเพื่อการแข่งขันเลยหรือเปล่าหรือยังไงฮะ
ใช่ครับเลี้ยงเริ่มมาก็เริ่มเลี้ยงเพื่อการแข่งขันเลย
แล้วทีนี้เนี่ย แล้วนกที่เรามาแข่งขันเนี่ยมันมีสายพันธุ์มาจากไหนฮะ
จากเมืองนอกฮะพวกฮอลแลนด์เบลเยียมอะไรพวกเนี้ย
อ๋อมาจากต่างประเทศ
ครับ
แล้วเราก็มาพัฒนาสายพันธุ์
ใช่ครับ
หลังจากที่นกเนี่ย พร้อมหมายถึงว่าเกิดมาจากไข่แล้วมีขนเต็มแล้วเนี่ย จุดเริ่มต้นเราทำยังไงต่อฮะ
เราต้องเริ่ม ภาษานกเขาเรียก home ให้จำบ้านก่อน
ให้จำบ้าน
ครับ ก็เดือนแรกก็ต้องเริ่มปล่อยให้จำแล้วต้องเริ่ม home
อ๋อหมายถึงว่าปล่อยให้นกบินซ้อมอยู่รอบๆบ้านเรา
ใช่ครับ
แล้วให้ลงกรงมาที่เดิมนะฮะ
ให้ลงกรง
แล้วหลังจากที่บินรอบๆบ้านแล้วเนี่ยจะต้องทำไงต่อฮะ
ก็เริ่มกระเถิบออกห่างจากบ้าน
เริ่ม
ตามสายที่เราจะไปแข่งกับเขา
สมมติว่าเราจะไปสายเหนือ
ใช่ฮะ
เราจะต้องเริ่มยังไงฮะ
สายเหนือเราก็ต้องเริ่มครั้งแรกที่ออกจากบ้านคือรังสิต แล้วก็เถิบออกไป
รังสิตก่อน
รังสิตแล้วก็เถิบออกไป
คือไปปล่อยที่รังสิตแล้วก็ให้บินกลับมาบ้าน
บินกลับบ้านฮะ
ตรงนี้เรามีการ วัดระยะทางหรือว่าวัดเส้นทางอะไร อย่างนั้นไหมฮะ
ก็ ถ้าที่ดีต้องเขาจะเข้าดูจากทาง Google
อ๋อดูจาก
หาระยะทางจาก Google เลยว่าเราจะขยับออกไปครั้งละ10
อ่าฮะ
กิโล
อ๋อแล้วมีอุปสรรคอะไรในการซ้อมไหมฮะ
มีครับ
มา
คือมันมีทั้งเหยี่ยวแล้วพวกสายไฟ
อ๋อ
อุบัติเหตุที่มันจะเกิดขึ้นเวลามันบินมาเยอะๆไงฮะ
อ๋อ
นกมันบินกลับมาเยอะๆแล้วสายไฟบ้านเรามันเยอะ
สายไฟบ้านเราเยอะ
ฮะมัน
คือจะมี
อาจจะชนบาดเจ็บได้
อ๋อเหยี่ยวเจอพอลามันเจอเหยี่ยวนี่เป็นยังไงฮะ
ก็บาดเจ็บท่านหนีไม่พ้นถ้าเหยียบ
อ๋อมันต้องบินหนีนกเหยี่ยว
ต้องหนีครับ
เสร็จแล้วเนี่ยเกณฑ์การตัดสินในการแข่งขันเนี่ยเขาวัดระยะยังไงฮะแบบยังไงถึงจะแพ้ชนะกัน
คือเขาหาระยะทางจากจุดปล่อยมาถึง กรงใครกรงมันนะฮะ
อืม
ว่าเป็นกรงนี้กี่กิโลแล้วพอระยะทางมันไม่เท่ากันถูกไหมครับ
อ๋อแต่ละกรงนี่ซึ่งตั้งอยู่คนละทำเลกันเขาจะต้องวัดระยะทางทางอากาศ
ใช่ครับใช่ ใช่ครับ
ก่อนแล้วก็หาค่าอย่างนั้นใช่ไหมฮะ
ก็หาระยะทางของทุกกรง
ของทุกกรง
ของทุกจุดด้วย
ของทุกจุดด้วย
แล้วก็เอามาหารกับเวลาที่นกทำได้
อ๋อมาหารกับเวลาที่นกทำได้
ครับ
เสร็จแล้วเนี่ย เราจะรู้ได้ยังไงอ่ะนกตัวเนี้ยได้ไปปล่อย ที่จุดหมายเริ่มต้นจริงๆแล้วบินกลับมาจริงๆเนี่ย
อ๋อเพราะนกต้องไปปล่อยที่สมาคมไงฮะ
ต้องมีสมาคมเป็นสมาคมเป็นตัวกลางที่จะมีกติกามีอะไรตรงนั้น
ต้องมีสมาคม ใช่ครับ ใช่ครับเพราะนกต้องเข้าไปเข้าคอมทุกตัว
อ๋อ ต้องเข้าคอมทุกตัว
เข้าคอมทุกตัวขาต้องมีบาร์โค้ด
ที่ขาต้องติดบาร์โค้ดด้วย
ต้องติดชิปและที่บ้านเราต้องมีบาร์โค้ดของแต่ละกรง
มี ไมโครชิปด้วยมีบาร์โค้ดด้วยแสดงว่ากรงก็ต้องขึ้นทะเบียน
ต้องมีทะเบียนกรงทุกกรงครับ
อ๋อต้องมีทะเบียนกรงทุกกรง
ครับ
แล้วเรื่องลมเรื่องฝนเนี่ยมีอุปสรรคกับนกหรือเปล่าครับ
มีครับมีมากด้วย
อืม อย่างเช่นเวลาปล่อยนกที่จุดเริ่มต้นแล้วเนี่ยฝนตกเนี่ยมีไหมฮะ
มีครับ
โอ้แล้วอย่างนี้เป็นยังไงนกกลับมา
อันนี้แหละอันตรายฮะ
อืม
โอกาสหายค่อนข้างสูง
โอ้โอกาสที่นกจะหลงหายไปตามพายุลม
เพราะนก ธรรมชาตินกมันจะไม่ค่อยบินลุยฝนมา
อ๋อใช่ใช่
พอมันบินมาเจอฝนก็จะอ้อมหนีไปหนีไป
อืม นกเนี่ย
เส้นทางมันก็ทิศทางมันก็เพี้ยนละ
ทิศทางจะเปลี่ยนไป ทีนี้เนี่ยมันเวลาเราไปปล่อยนกแล้วเนี่ย ตอนที่มันอยู่กับเราเนี่ย เราก็ยังเห็นมันอยู่หลังจากที่เราไปปล่อยมันแล้วเนี่ย คุณใจนานคิดยังไงกับนกมาฮะว่ามันจะกลับหรือไม่กลับหรือยังไงฮะ
อันนี้เราปล่อยไปแล้วตอนเราปล่อยเราก็เชื่อมั่นว่ามันจะต้องกลับ แต่จริงๆแล้วเราไปบังคับมันไม่ได้
อ๋อ อืม
ก็ต้องแล้วแต่พระผู้เป็นเจ้าเพราะว่า มันต้องอาศัยสภาวะ อากาศบรรยากาศทุกอย่างอ่ะ
ครับ
เราต้องตะวักกันมันอ่ะ
ต้องตะวักกันมันนะฮะ
มาได้ก็มามาไม่ได้ก็
อืม
ว่าเราอะลำเนี่ย
ครับ ครับแล้วก็เป็นอีกหนึ่งแง่มุมเป็นสิ่งที่พระเจ้าสร้างมาแล้วมันมีความมหัศจรรย์ฮะนกตัวเล็กๆสามารถบินได้ระยะทางเป็นร้อยๆกิโล โดยที่อ่านแผนที่ไม่เป็น กลับมาได้ยังไง นะฮะตรงนี้ก็มันขึ้นอยู่กับ ความประสงค์ของพระเจ้าด้วยนะฮะ ที่ทำให้นกเนี่ยเป็นสิ่งมหัศจรรย์อีกชนิดหนึ่งนะฮะ
أجمل فرحة هي يوم فرحكوا ده شيء أكيد، ذكريات الليلة دي حضرة مش ممكن تغيب، إحساس اليوم ده مين فيكم ينسى، على طول تجمعكوا أحلى حياة. أجمل فرحة في حياة كل ليلة، حلوين والله. ما شاء
นี่แหละครับสิ่งมีชีวิตที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสร้าง น่าอัศจรรย์มากเลยกับความสามารถของมัน สิ่งนี้ทำให้เราได้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ของพระองค์
ما تباركوا يا أهل الله، انتوا على سنة نبينا، جيتوا وكتبتوا الكتاب، وإحنا الفرحة بينا.
วันนี้รายการคุยสบายๆสไตล์อามีนหมดเวลาลงแล้วครับ อินชาอัลลอฮ์ครั้งหน้าฮัจญีอามีนอยู่เป็นสุขและพวกเราทีมงานจากกำปงสตูดิโอจะนำเรื่องดีๆมานำเสนออย่าลืมติดตามกันนะครับ
أجمل فرحة في حياة كل ليلة، حلوين والله ما شاء الله، يا سلام يا سلام ما تباركوا يا أهل الله. حلوين والله ما شاء الله، يا سلام يا سلام ما تباركوا يا أهل الله. قولوا ما شاء الله يا رب تعيش وأحلى سنين، قولوا ما شاء الله ويا محلى زوجين صالحين، ربنا يجمعكم ويا بعض في الجنة، ربنا يجعلكم طول العمر متفاهمين. أجمل فرحة في حياتكم.